รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน 15:45 น.ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ยังติดลบอยู่ 1.26 จุด เคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,577 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 23,270 ล้านบาท เบาบางไปหน่อยหรือเปล่าเบาบางไปหน่อยหรือเปล่านะครับถ้าจะให้ดีต้องหนาแน่นกว่านี้นะครับก่อนอื่นครับขอแสดงความชื่นชมกลุ่มปตท.รวมพลังช่วยผู้ประสบภัยภาคอีสานมอบเงินสนับสนุนภาครัฐ 20 ล้านบาทนะครับโดยคุณเทวินวงศ์วานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ยืนยันว่าทางกลุ่มปตท.มีความเป็นห่วงต่อสถานการณ์อุทกภัยที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนหลายพื้นที่โดยได้มีการจัดตั้งโครงการกลุ่มปตท.รวมพลังช่วยผู้ประสบภัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือสนับสนุนเงินช่วยเหลือจำนวน 20 ล้านบาทผ่านสำนักนายกรัฐมนตรีในรายการประชารัฐร่วมใจใต้ร่มพระบารมีโดยมี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับมอบณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลโดยกลุ่มปตท.มีแผนดำเนินงานช่วยเหลือแบ่งเป็น2ระยะได้แก่ระยะเร่งด่วนและระยะฟื้นฟูโดยระยะเร่งด่วนปตท.สนับสนุนน้ำมันสำหรับกิจการของโรงพยาบาลในพื้นที่ประสบภัยเพื่อให้ทางโรงพยาบาลสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องไม่กระทบกับผู้ใช้บริการรวมทั้งสนับสนุนเวชภัณฑ์สำหรับการรักษาพยาบาลจำนวน 5,000 ชุดนอกจากนี้ก็ยังได้ช่วยสนับสนุนสิ่งของจำเป็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำดื่มถังก๊าซหุงต้มถุงยังชีพผ่านปลัดจังหวัดสกลนครจำนวน 1,000 ชุดทันทีที่เกิดอุทกภัยขณะเดียวกันพนักงานกลุ่มปตท.ในนามชมรมพลังงานไทยใจอาสาทั้งในพื้นที่ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค นะครับชมรมคือชมรมพลังไทยใจอาสานะครับทั้งในพื้นที่ส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคได้ร่วมแรงใจบรรจุถุงยังชีพเพิ่มเติมเพื่อแจกจ่ายอีกกว่า 5,000 ชุดรวมทั้งพนักงานกลุ่มปตท.ในชื่อ PTT Group Sales ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันทีและต่อเนื่องในขณะที่แผนระยะฟื้นฟูหลังน้ำลดจะมีการตั้งหน่วยฟื้นฟูกลุ่มปตท.ประกอบด้วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หน่วยซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมจักรยานยนต์เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายบรรเทาความเสียหายของทรัพย์สินให้แก่ประชาชนด้วยก็ขอแสดงความชื่นชมปตท.จำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะมีการทยอยคลอดผลประกอบการไตรมาส 2 ของหุ้นในกลุ่มพลังงานออกมา สดตรงไปที่ท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์เอเซีย พลัส คุณนลินรัตน์ กิติกำพลรัตน์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณนลินรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลอดออกมาแล้ว2ถ้าจำไม่ผิดก็มีปตท.สผ.กับ IRPC ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตามคาดต่ำคาดหรือว่าพอดีพอดีคาดครับ
ก็ในส่วนของตัวปตท.สผ.ก่อนนะคะ ก็อาจจะถือว่าดีกว่าคาดไว้นะคะกำไรสุทธิไตรมาส
ครับ
2 อยู่ที่ 7,500 ล้านบาทนะคะ ก็ปรับตัวลดลง 38% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะคะ แต่ที่เราบอกว่าดีกว่าคาดเพราะว่า
ครับ
เราประเมินเรื่องของราคาขายเฉลี่ยไว้ต่ำเกินไป แต่พอปรากฏออกมาจริงเนี่ย
อืม
ราคาขายเนี่ยปรับตัวลดลงเพียงเล็กน้อยนะคะ แค่ 0.2% เมื่อเทียบกับงวดไตรมาส
ครับ
1 ที่ผ่านมานะคะ เพราะว่า มีตัวช่วยจากเรื่องของการปรับราคาขายก๊าซธรรมชาติในแหล่งบงกชแล้วก็พม่าขึ้นนะคะ
ครับ
มาช่วยพยุงตัวราคาขายน้ำมันที่ปรับตัวลดลงไปได้ค่ะ
ครับอันนี้คือดีกว่าคาดโดยรวมสำหรับปตท.สผ.นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับ IRPC ล่ะครับ
IRPC ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดนะคะก็กำไรสุทธินะคะ
อืม
ไตรมาส 2 อยู่ที่ 1,200 ล้านบาทนะคะ ปรับตัวลดลง 48% เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่ามันปรับตัวลดลงเนี่ย แต่เราบอกว่ามัน in line ก็เพราะว่า
อืม
ถ้าเรามาดูไส้ในนะคะ ตัดเรื่องของ ขาดทุนจากสต็อกน้ำมันและ hedging นะคะ ไตรมาสนี้ต้องบอกว่าอยู่สูงถึง
ครับ
1,200 ล้านบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นธรรมดาของโรงกลั่นในไตรมาสนี้ที่จะ
อืม ครับ
เห็นตัวการบันทึกกลับเป็นขาดทุนจากสต็อกน้ำมันได้ เพราะว่าราคาน้ำมันดิบนะคะ ในช่วงปิดไตรมาส 2 ปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
เทียบกับไตรมาส 1นะคะ ที่อาจจะมีบันทึกเป็นกำไรจากสต็อกน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตัดรายการพิเศษอันนี้ทิ้งไปเนี่ย
ครับ อา
มาดูกำไรปกติเนี่ยจะบอกว่าดีขึ้นมากนะคะเติบตัวเพิ่มขึ้นกว่า
ครับ อา
3 เท่าตัวเลยเมื่อเทียบกับไตรมาส
ครับ
1 ที่ผ่านมานะคะ
อา
แน่นอนเนี่ยมาจากเรื่องของ การเดินเครื่องเต็มที่นะคะ
ครับ
หลังจากไตรมาส 1เนี่ยมี Major Shutdown Turnaround ไปเดือนหนึ่งนะคะ
ครับ
ไตรมาส 2เนี่ยกลับมาเดินเครื่องได้เต็มที่นะคะ
ครับ
ก็เลยส่งผลให้วอลลุ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะก็หนุนให้ตัวกำไรปกติดีขึ้นได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูว่าเอ๊ะฟังเสียงคุณนลินรัตน์ค่อนข้างชื่นชอบ IRPC
<laughs>
นะเอ๊ะจะเป็นหุ้นเด่นในกลุ่มนี้หรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในกลางสัปดาห์นี้จะเป็นคิวของใครที่จะประกาศผลประกอบการไตรมาส 2/60 ออกมาครับ
ค่ะ ในวันที่ 9 ก็จะมี 3 ตัวหลักนะคะมี
ครับ
PTTGC นะคะ ไทยออยล์ แล้วก็ IVL ค่ะ
มี PTTGC นะครับมีไทยออยล์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มี IVL นะครับ
ค่ะ
เอาไล่เลียงจากตัว PTT Global Chemical จำกัดมหาชนคาดการผลประกอบการเอาไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ กำไรสุทธินะคะ ไตรมาส 2 ของ PTTGC เราก็คาดการณ์ว่าน่าจะเห็นการปรับตัวลดลงนะคะ เช่นเดียวกับกลุ่มโรงกลั่นรายอื่นๆนะคะก็
ครับ
คาดการณ์กำไรสุทธิไตรมาส 2 จะอยู่ประมาณ 6,400 ล้านบาท ลดลง 51% เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการปรับตัวลดลงทั้งกำไรปกติแล้วก็กำไรจากรายการพิเศษนะคะ
อืม ครับ
ในส่วนของกำไรปกติเนี่ยแน่นอนนะคะ PTTGC นำเสนอตั้งแต่ช่วงปลายไตรมาส 1 แล้วล่ะค่ะว่าจะมีการ
ครับ
shutdown นะคะ
อา
แต่ในไตรมาส 2 ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง shutdown ในส่วนของโรงงานโอเลฟิน IC-1 40 วันนะคะ
ครับ
ตัว utilization rate ของโรงงานก็ลดลงนะคะจาก 95 หรือ
ครับ
90 นะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ โรงงานอโรเมติกด้วยนะคะก็มี
ครับ
shutdown หน่วยที่ 2 อีก 30 วัน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้น volume ไม่ว่าจะเป็นโอเลฟินหรืออโรเมติกเนี่ย
ครับ
ก็ปรับตัวลดลง
ครับ
รวมถึงในส่วนของ spread ด้วยนะคะถ้าดู
อา
spread ในไตรมาส 2 เทียบกับไตรมาส 1 ต้องยอมรับว่าปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาส
ครับ
1 ที่ผ่านมาทั้งสายโอเลฟินแล้วก็สายอโรเมติกนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตัว
ครับ
margin เนี่ย
อืม
ค่อนข้างแคบสำหรับเรื่องของปิโตรเคมี
ครับ
นะคะ ขณะที่โรงกลั่นเองเนี่ยอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นว่าเจอ stock loss
ครับ
นะคะขาดทุนจากสต็อกน้ำมันเนี่ย
อา
คาดการณ์ก็อยู่สักประมาณ 1,100 ล้าน
ครับ
นะคะ เทียบกับงวดก่อนหน้าที่เป็นกำไรจากสต็อกน้ำมันนะคะ
ครับ อา
407 ล้านบาท เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกดดันนะคะทำให้ตัว
ครับ อืม
ผลการดำเนินงานในไตรมาส 2 อาจจะเห็นการอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับไตรมาส
ครับ
1 ที่ผ่านมา
ฟังดูแล้วไม่ค่อยสวยแต่ว่าอาจจะเป็นจุดต่ำสุดหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่
อันนี้น่าสนใจนะเดี๋ยวกลับมาดูนะครับสำหรับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
PTTGC นะครับ
ค่ะ
ขยับไปดูตัว Top Thai Oil ต่อครับ
ค่ะ ในส่วนของไทยออยล์เช่นเดียวกันนะคะ ก็ ในไตรมาส 2 คาดการณ์กำไรสุทธิอยู่ประมาณสัก 2,800 ล้านบาทนะคะ
ครับ
ลดลง 60% นะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะคะ
อืม
ก็กดดันหลักแน่นอนก็มาจากเรื่องของบันทึกขาดทุนจากสต็อกน้ำมันนะคะ
ครับ
ประมาณสัก 2,600 ล้านบาทนะคะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของตัวธุรกิจอโรมาติกเองนะคะ
ครับ
ตัว utilization rate ที่ปรับตัวลดลงเดินขึ้นลดลงเพราะว่า spread อ่อนตัว
ครับ
นะคะ ก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้สดใสมากนักนะคะ
ครับ
ในส่วนของตัว norm operation ด้วยนะคะ
นี่คือตัว
ค่ะ
Top Thai Oil นะครับมาปิดท้ายกันที่ตัว
ใช่ค่ะ
IVL ครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของ IVL นะคะ ก็ คาดการณ์นะคะว่ากำไรปกติเนี่ยน่าจะดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส
อืม ครับ
2 ที่ผ่านมานะคะโทษนะคะเทียบกับไตรมาส 1 ที่ผ่านมา
ไตรมาส 1 ครับ
ไตรมาส 1กำไรปกติอยู่ประมาณสัก 3,300 ล้านบาทนะคะ
อืม
กำไรปกติไตรมาส 2 เราก็คาดว่าน่าจะอยู่เหนือ 3,300 ล้านบาทนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของบันทึก inventory loss นะคะ
เออเป็นตัวฉุด
ขา ดทุนจากสินค้าคงเหลือนะคะไตรมาส
ครับ
1 บันทึกเป็นกำไรจากสินค้าคงเหลือไป 1,100 บาทล้านบาทนะคะ
ครับ
ไตรมาส 2 ก็อาจจะมี inventory loss เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ก็บวกลบประมาณ 1,000 ล้านนะคะ
อา
ก็อาจจะเห็น bottom line เนี่ยปรับตัวลดลงได้แต่ถ้าดูไส้ในต้องบอกตัดเรื่องของ
ครับ
inventory loss ไปเนี่ยเราเชื่อว่ากำไรปกติน่าจะดีขึ้น
อ่า จริงๆดีนะแต่บรรทัดสุดท้ายอาจจะไม่สวยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ3บริษัทที่จะมีผลประกอบการออกมาในวันที่9สิงหาคมนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
PTTGC Top Thai Oil และก็ IVL นะครับเดี๋ยวขอกระชับกระชับเลยนะครับวันศุกร์ที่จะคลอดออกมาทั้งปตท.ทั้งตัวของบ้านปูเนี่ยนะครับจะออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ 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 ในส่วนปตท.นะคะก็คาดการเห็นกำไรที่ปรับตัวลดลงจากไตรมาสหนึ่งแน่นอนนะคะ
ครับ
ก็เพราะลูกๆทุกตัวเกือบทุกตัวเนี่ยปรับตัวลดลง
ครับ
นะคะนำโดยสผ.นะคะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของกลุ่มโรงกลั่นเองนะคะท็อป
ครับ
PTTGC นะคะมี stock loss เป็นหลักเลยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นน่าจะเห็นกำไรที่ลดลงสำหรับปตท.
อ่า ครับ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของบ้านปูเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นกลุ่มถ่านหินที่แยกออกมาจะเห็นกำไรที่ดีขึ้น
อืม ครับ
นะคะไตรมาส 2ก็อยู่คาดว่าจะอยู่สักประมาณ 2,200 ล้านบาทนะคะ
อืม
เพิ่มขึ้น 57% เมื่อเทียบกับไตรมาส 1ที่ผ่านมา
ครับ
อันนี้ก็เป็นดีขึ้นมาจากเรื่องของกำไรปกติที่เพิ่มขึ้นจากวอลลุ่ม
อ่า ครับ
นะคะ แล้วก็เรื่องของขาดทุนสุทธิจากรายการพิเศษที่ลดลงก็คือค่าเงินบาทที่แข็งค่าทำให้ขาดทุน
ครับ
FX ลดลงด้วยค่ะ
นะบ้านปูน่าจะออกมาสวยหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับ11สิงหาคมน่าจะเป็นช่วงตอนสักตลาดปิดใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ช่วง
คุณดลินรัตน์
ค่ะ
นะเย็นๆนะครับเย็นวันศุกร์นะครับเอาละครับ2นาทีสุดท้ายถ้าให้เลือกหุ้นเด่นถ้าให้เลือกหุ้นเด่นในกลุ่มนี้ไม่เกินสัก2คุณนลินรัตน์จะเลือกใครครับ
ค่ะ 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 ก็คงต้องเลือกตัวที่คิดว่าผลการดำเนินน่าจะ outperform กลุ่มได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะคะก็เลือกตัวที่พื้นฐานแข็งแกร่งหน่อยก็คือ
ครับ
IRPC แล้วก็ PTTGC นะคะ
เลือก IRPC นะครับจุดเด่นที่สำคัญไฮไลท์อยู่ตรงไหนขอกระชับเลยครับ
ค่ะ ในส่วนของทิศทางกำไรเราคาดว่าน่าจะเห็นกำไรที่ดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีเมื่อเทียบกับครึ่งแรกของปีแน่นอนมาจากเรื่องของ volume นะคะ แล้วก็จะมีกำลังการผลิตใหม่เกิดขึ้น ไม่ว่าเป็นส่วนขยายกำลังการผลิตของตัวโพลีโพรพิลีนนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัว PP Compound ที่จะเข้ามาในช่วง
อืม
quarter 4นี้
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นตัว volume ได้แน่นอน แล้วก็ยังคาดหวังเรื่องของ extra item หรือรายการพิเศษนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินชดเชยค่าเสียหายประกันภัยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องของกำไรจากการขายที่ดิน
ครับ
นะคะ ที่บ้านค่ายที่มีแผนที่จะขาย
ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้
Recommend จากทาง Asia Plus นะครับซื้อถือหรือขายหุ้นของ IRPC ครับ
แนะนำซื้อนะคะ ด้วยมูลค่าพื้นฐานนะคะ ที่ 6.50 บาทนะคะ
Recommend ซื้อ IRPC ราคาเป้าหมายเท่าไหร่นะครับ
6.50 บาทค่ะ
ราคาเป้าหมาย 6.50 บาทสตางค์สำหรับ IRPC จำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็แนะนำตัว PTTGC นะคะ เราเชื่อว่าราคาหุ้นที่ช่วงที่ผ่านมาที่ปรับตัวลดลงเนี่ย
อืม
ได้สะท้อนผลการดำเนินในไตรมาส 2 ที่ น่าจะปรับตัว ลดลงค่อนข้างมากไปแล้วนะคะในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ครึ่งหลังของปี เรามองว่าน่าจะเห็นกำไรที่ดีขึ้นจากไตรมาส2นะคะ
อืม
จากโรงงานที่ชัตดาวน์ไปเนี่ยกลับมาเดินเครื่องผลิตเต็มที่นะคะรวมถึงช่วงปลายปีน่าจะเป็นช่วงฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นหรือสเปรดปิโตรเคมีน่าจะเห็นการฟื้นตัวได้นะคะเพราะฉะนั้นน่าจะเห็นกำไรที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ผลประกอบการไตรมาส 2อาจจะไม่ค่อยสวยแต่จะเป็นจุดต่ำสุดแล้วก็จะมาฟื้นนะครับในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์เอเซียพลัส
ค่ะแนะนำ
ซื้อถือหรือขายหุ้นของ PTTGC ครับ
ค่ะก็แนะนำซื้อนะคะสำหรับ PTTGC นะคะด้วยมูลค่าพื้นฐานที่81บาทนะคะ
และคอมเมนต์ซื้อ PTTGC นะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับ
81บาทค่ะ
81 บาทนะครับ
ค่ะ
นี่คือ2หุ้นเด่นในกลุ่มพลังงานนะครับจากทาง
ค่ะ
เอเชีย พลัส ประกอบด้วย IRPC จำกัดมหาชนราคาเป้าหมายที่เหมาะสม6บาท50 สตางค์และ PTT Global Chemical จำกัดมหาชนราคาเป้าหมายที่เหมาะสม81 บาทนะครับ81 บาทนะครับมีอะไรเพิ่มเติม30วิสุดท้ายเชิญครับคุณนลิรัตน์
ค่ะก็ในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยเราก็คงคาดหวังว่า ในกลุ่มของพลังงานเนี่ยภาพรวมเนี่ยก็น่าจะเห็นน้ำมันนะคะยืนอยู่ในกรอบได้นะคะ
ครับ อืม ครับ
ประมาณ50เหรียญบวกลบนะคะรวมถึงในส่วนของครึ่งหลังของปีเราก็มองว่าน่าจะกลับสู่ช่วงฤดูกาลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงกลั่นแล้วก็ปิโตรเคมีได้ในช่วงไตรมาส
ครับ ครับ อืม
4นะคะ
ครับ
ก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะจับตามองได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณนลิรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนลินรัตน์ กิติกำพลรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากทางบริษัทหลักทรัพย์เอเซียพลัสจำกัดนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับ Susco Smart Member ยิ่งเติมมากยิ่งได้คะแนนมากสมัครฟรีไม่จำกัดขั้นต่ำในการเติมเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ก็สะสมคะแนนได้แล้วนะครับเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage ของ Susco Susco น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับผมยุทธนากลับมาใหม่พรุ่งนี้ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน